นางสาววิวันนิสันดร นักเรียนชั้นม ห้าทับสอง พทากรไม้สาม นางสาวเกตวลี ดีละลาย นักเรียนชั้นม ห้าทับสาม พทากรไม้สี่ นายพีรพันธ์หลักคำ นักเรียนชั้นม ห้าทับสาม พทากรไม้ห้า นายกัมปนาทคงสุขมาก นักเรียนชั้นม สามทับสี่ ผู้ถือป้ายสี นางสาวสศิประภาถาวร นักเรียนชั้นม สี่ทับสอง ผู้ถือพานพุ่ม นายกฤษณะแก้ววรรณา นักเรียนชั้นม สามทับสี่ นางสาวระพีพันธ์มีสิน นักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ นายอดิศรมาลาไวยจันทร์ นักเรียนชั้นม สามทับสี่ นางสาวสุนิตาชมวงศ์ นักเรียนชั้นม สี่ทับหนึ่ง คำขวัญประจำภาคกลาง แหล่งเกษตรกรรมเลิศล้ำหัตถศิลป์ เยือนถิ่นกรุงเก่าเสน่ห์เจ้าพระยา งามตาวัดพระศรี ที่ตั้งเมืองหลวงไทย ลือไกลพระราชวังชายฝั่งทะเลงาม ชื่นฉ่ำน้ำตกมรดกภาคกลาง ภาคกลางเป็นดินแดนแห่งอารยธรรมเก่าแก่ สืบเนื่องมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีความอุดมสมบูรณ์ มีทรัพยากรธรรมชาติ โบราณสถานวัดวาอารามที่งดงาม นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์รวมการคมนาคมของประเทศ มีแม่น้ำที่สำคัญคือ แม่น้ำเจ้าพระยา อันเป็นสายเลือดใหญ่ของการดำรงชีวิตของคนไทยมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์